ช่องวัน31 คว้านางเอกดังช่อง7ประกบคู่กับโตโน่ภาคินค่ะ ประกบคู่กับโตโน่ในละครวิวาห์ฟ้าแลบปังมากค่ะ ช่องวัน31 คว้าอดีตนางเอกสำหรับ อดีตจากทางช่อง7ลงประกบคู่กันกับโตโน่ภาคินหลังหมดสัญญากับทางช่อง7เป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วชิรตระกูลเองนะคะล่าสุดมีข่าวมาว่าเธอได้ลงเล่นละครให้กับทางช่องวัน31ซึ่งชื่อเรื่องก็คือวิวาห์ฟ้าแลบประกบคู่กันกับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋โตโน่ภาคินพร้อมนักแสดงมากมายโดยละครเรื่องนี้เองเป็นของค่ายดังอย่างพอดีคำค่ะที่ย้ายมาจากช่อง7เช่นเดียวกันสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกเองเริ่มต้นเข้าวงการครั้งที่เธอนั้นคว้ามงกุฎมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สพ.ศ. 2553 เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาและเริ่มมีผลงานละครนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะโดยปุ๊กลุกเปิดใจหลังจากสูญเสียครั้งใหญ่สุดในชีวิตยอมทุ่มเงินทั้งหมดในอาชีพดาราเพื่อยื้อชีวิตแม่ถือเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มากๆเลยกับครั้งนี้นะคะเธอก็เปิดใจให้ได้ฟังกันแล้วค่ะว่ามรสุมต่างๆที่เข้ามานั้นเธอก็รู้สึกแย่เหมือนกันเพราะว่าสูญเสียคนนั้นที่เป็นที่รักมากๆเนื่องจากคุณแม่เองก็อายุ60แล้วท่านก็แข็งแรงปกติคุณแม่เป็นความดันอยู่แล้วจนวันหนึ่งขณะที่ปุ๊กลุกเองกำลังจะนอนได้ยินเสียงของแม่เนี่ยคือได้ยินเหมือนเสียงของแข็งกระทบตกลงมาที่พื้นยอมรับตอนแรกคิดว่าพี่สาวทำแจกันร่วงก็เดินลงมาจากบ้านชั้น2แล้วตะโกนเรียกพ่อแม่ก็ไม่มีใครตอบพอเดินลงมาข้างล่างปรากฏว่าเห็นคุณแม่นอนอยู่ที่พื้นวันที่เห็นแม่ล้มคือยอมรับว่าวันนั้นทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเป็นที่ตัวเราตั้งไม่ทันเลยแล้วก็ ไม่เคยมือสั่นเห็นปากแม่เริ่มม่วงและเท้าแม่เริ่มม่วงขึ้นเรื่อยๆซึ่งทุกคนในบ้านคือตกใจเราเป็นคนที่บอกว่าจับมือกันอธิษฐานสุดท้ายคุณแม่ก็กลับมาหายใจได้อีกครั้งคืออันเนี้ยหนูขอให้พื้นที่ตรงนี้ทุกคนมีส่วนช่วยเหลือแม่หนูเชื่อในพระเจ้าจริงเชื่อว่าทุกคนเองก็เชื่ออย่างหนูและในครั้งนี้นะคะหลังจากเรื่องราวดราม่าผ่านไปค่ะต้องบอกว่าสำหรับเรื่องราวข่าวดีในครั้งนี้นั่นก็คือจะได้มีโอกาสเห็นเธอแสดงอยู่ผ่านทางช่องวัน31ประกบคู่กับหนุ่มโตโน่ภาคินไม่นานนี้ได้เห็นผลงานกันอย่างแน่นอนค่ะ